เฮ้ยยศ3เพชรทอง เดี๋ยวนะ มีเบเล่สีแดง มันเป็นไปได้เหรอคนดู เฮ้ย ของจริงไหมเนี่ยเดี๋ยวลองเข้าไปดูในเกมซิว่ามันใช้ได้จริงป่ะ ของจริงนะครับ ต้องยิงแล้วใส่กระสุนเร็วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ เฮ้ย เนี่ยใส่กระสุนเร็วแล้วเปลี่ยนท่า แอนิเมชัน reload ด้วยนะเนี่ย เฮ้ย ของจริงว่ะ ปกติเนี่ยการที่จะมีเบเล่แดงได้เนี่ยมันต้องเป็นยศดอกขึ้นไปนะครับ นี่ครับฉายาเนี่ยนะฉายาช่องสุดท้าย เขาปลดได้ครับยศ3เพชรจริงๆมันปลดไม่ได้นะเดี๋ยวลองดูดิปลดได้ไหม เนี่ยมันปลดไม่ได้เนี่ยเห็นไหมเหรียญก็พอเห็นไหมเหรียญก็หารก็พอเห็นไหมมันปลดไม่ได้นะครับ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็คือ ID ยุคเก่านะครับ เป็น ID ยุค NC2 นะครับ คือเก่ากว่ายุคค่ายกาลีนาอีกด้วยซ้ำนะครับผม แล้วทำไมเขาถึงมีเบเล่แดงล่ะ ก็คลิปนี้ คนที่เป็นผู้เล่นยุค NC2 เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผม แต่ที่ผมรู้เนี่ยก็คือ ID เนี่ยเขาน่าจะโดนแบนหรือโดนทำโทษอะไรสักอย่างนะครับ พอโดนแบนเนี่ยใช่ไหม เขาไม่ได้แบนอย่างเดียวนะเขาลดยศลงมาด้วยนะครับผมผมก็ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วพี่เขาเนี่ยยศอะไรนะครับ แต่ปัจจุบันเป็นยศ3เพชรครับผม เดี๋ยวไปดูซิว่าใน ID นี้เขามีอะไรบ้างนะครับผม และคลิปนี้ผมจะไปเล่น ID พี่เขานะครับผม ก่อนที่เข้ารับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อยู่ด้วยนะ นะ ถ้าเป็นผู้เล่นยุคเก่า NC2 เดี๋ยวต้องรู้จักเพลงนี้แน่นอนนะครับผมนะคุณจะได้นึกถึงวันวานอย่างเช่น เด่นๆเลยอะไรบ้างนะบาเลตกระป๋องเรดบูเอ้ยกระป๋องเรดบูนี่มันโคตรทีเด็ดอ่ะทีเด็ดมากเลย <laughs> กระป๋องเรดบูนะครับรุ่นบาเลตนะครับผมแล้วก็ทำภารกิจเอาปืนทอง ปืนดำใช่ป่ะ โอ้ยเยอะแยะ ด่านกีรันเงี้ยอ่ะ นั่นแหละ เยอะแยะนะครับแต่ก่อน อ่ะเข้ามาดูใน ID พี่เขานะ ใน ID พี่เขาอันดับแรกเลยก็จะเห็นเด่นๆเลยครับผม AK ตัวนี้นะครับ พังไปแล้วนะครับผมเนี่ยผู้เล่นยุคเก่า AC2 ตัวจริงเลยนะตัวจริงเลยนะครับและนี่ก็ปืน SG50 พังไปแล้วนะครับ แต่จริงๆ point เขาซ่อมได้นะแต่ว่าพี่เขาไม่ซ่อมนะครับM200 นี่ผู้เล่นเก่า AC2 ต้องมีแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวนะอันนี้ <laughs> ปล่อยพังเลยเหรอพี่ อันนี้ก็พังไปนะครับแต่มีซองขาวด้วยเย่นี่มีนี่ด้วยว่ะ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะนี่ผู้เล่นยุคเก่า AC2 <laughs> ต้องมีแน่ๆนะครับอาร์คดำกับอาร์คทองนะครับมี REV ด้วยนะครับผมREV นะครับไม่ใช่อาร์คไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้านะครับไม่ใช่นะครับ เนี่ย โอเคก็มีประมาณนี้แหละไม่ได้มีอะไรมากอู้ เดี๋ยว มีคู่กระดูกแดง เดี๋ยว M7 ทอง โห อันนี้ว่าว้าวแล้ว อันนี้ว้าวกว่านะครับอันนี้ว้าวกว่า M7 ทองปัจจุบันค่ายเซเปโต้ก็เคยเอามาขายเคยเอามา อยู่ในกล่องสุ่มนะแต่ว่าตอนนี้คือไม่เห็นเลยนะครับ เรียกได้ว่าไม่เห็นเลย ไม่มีท่าทีจะเอากลับมาเลย โอเคตัวละครก็มีเท่านี้นะครับ ไอเทมก็มีเอ้ยเดี๋ยว ไอเทมนี่มันตั้งแต่ เพิ่งย้ายค่ายมาปัจจุบันเลยปะเนี่ย ตั้งแต่ย้ายค่ายมาเซเปโต้เลยปะ เจ็ดของแท้ว่ะ พี่เขาจะเก็บไว้อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเก็บไว้ใช้หรือยังไงนะ จะเล่นอะไรดีล่ะใน ID เขาผู้เล่น NC2 นะครับมันต้อง เล่น ARK มันต้อง ARK เว้ย นะครับ แต่ผมก็เกรงใจพี่กันนะไม่กล้าเปิด ARK ดำ ARK ทองเอา ARK ที่มาเล่นแค่วันเดียวดีกว่าเพราะว่าผมแค่มาเล่น ID พี่เขาแค่คลิปนี้เดี๋ยวเล่น ARK สักนิดนึงแล้วกันเปิด ARK Inferno พี่คงไม่ว่าใช่หรือไม่ โอเคเปิดแล้วนะครับ สักพักตามมาด่ากูงานงอกเลยนะครับขอสับไวสักวันหนึ่งแล้วกันนะพี่นะถ้าดูคลิปอยู่นะครับขอสับไวสักวันหนึ่งแล้วกันอยากได้ไอเทมใส่กระสุนเร็วจังเลยหัวกระสุนขอเป็นหัวทองแล้วกันนะพี่นะถ้าดูคลิปอยู่นะ ขออนุญาตนะพี่นะอ่ะใส่กระสุนเร็ว3วันขออนุญาตเปิดนะพี่นะ เห็นว่าในตัวมันก็มีนะในกล่องไอ้น่ะไอที่มันเป็นรูปจับมืออันนั้นก็มี ไอเทมใส่กระสุนเร็วพี่เขาคงไม่ว่าอะไรอ่ะตัวละคร มันต้องย้อนยุคหน่อยเว้ยเนี่ยแหละเฮ้ยเนี่ยแหละ ตัวอย่างนี้เลยแต่ก่อนอะยุค NC2 อะยุคนี้เนี่ยตัวอย่างนี้เลย <laughs> ตัวอย่างนี้เลยเนี่ยแหละเนี่ยมีทูกระดูกเขาก็ยังเปิดไม่ได้นะแต่เขามีเบเล่อะเจ๋งแล้วล่ะเล่นอาร์คหน่อยละกัน อยากรู้จริงๆมันจะมีคนทักไหม ไม่น่าจะมีคนทักหรอก แต่ถ้ามีคนสังเกตอะต้องมีคนทักแหละ จริงๆถ้าเป็นผู้เล่นยุคนี้นะ ก็คงจะแบบเฮ้ยแม่งมีได้ไงอ่ะมีเบเล่แดงได้ยังไงอ่ะ เอาจริงๆผมเห็นครั้งแรกอ่ะ ที่เป็นไอดีคนอื่นนะแต่ก่อนนะผมก็ตกใจนะครับ เห็นครั้งแรกตอนยุคกาลิน่านะ ก็งงแบบว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยใส่กระสุนเร็วครับถ้ามีไอเทม ใส่กระสุนเร็วบวกกับเบเล่นะครับที่ใส่อยู่นะครับก็ assist อย่างเดียวเลยครับผมเนี่ย assist อย่างเดียวเลยเนี่ยโอ้โห โดน snipe เข้าไป ก็คือถ้ามีเบเล่แล้วก็ไอเทมใส่กระสุนเร็วนะครับมันก็จะใส่กระสุนเร็วบางปืนนี่เปลี่ยนท่าแอนิเมชัน reload เลยนะครับ เปลี่ยนท่าเลยนะครับผมเอ้ามันยิงเพื่อนไม่ได้วะแล้วยิงได้แล้วมึงเอ้ย โอ้เสียดายทำไมมันยิงไม่ได้ล่ะ ใส่ศูนย์เร็วได้เปรียบอยู่แล้วเฮ้ย ผมก็ไม่ได้เก่งปืนกลหรอกแต่ว่า คลิปนี้แค่ ไม่รู้จะเล่นปืนอะไรนะครับ เดี๋ยว เจ็บแล้วโอ้มันของผมอ่ะตัวนั้นน่ะ เฮ้ยเดี๋ยว คนดูเห็นไหมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ้ยมีถังไว้ทำไมอ่ะ อ้าว ยิงศัตรูไม่ตายเลยนะยิงถังระเบิดมันไม่เหมือนดาวระเบิด ดาวระเบิดแบบดาวเทาไงยิงถังแบบ ไม่ว่าจะเพื่อนหรือศัตรูนะครับก็บินหมดนะครับผมนะมันก็บินหมดเลยนะแต่ว่านี่ไม่บินเนี่ย อะไร ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้ เนี่ยแหละมานี่ก็เสร็จโจรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหที่เจ็ดมาแล้วมึงปืนแม่งสุดก๊อต เดี๋ยวกูยิงได้ตัวเองนะ อะไรแล้วยิงถังนี่ยิงกล่องนี่คือตาย ยิงตัวเองคือตายเหรอ เฮ้ยเอาหามาเนี่ย เอาถังระเบิดมันไม่ตายเหรอวะ เนี่ยยิงไอ้กล่องนั่นคือระเบิดตายนะครับ เนี่ยไอ้กล่องนี้เลยนะครับ หรือว่ามันตายเพราะแค่ถังนั้นเหรอหรือยังไง อุ้ยโหทองยิงนะเฮ้ย เกินไป โอ้ยโดนเลย ไหนดูได้ยิงถังนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอตัวได้ปะ ขอตัวได้ปะ อ่ะเดี๋ยวลองดิเนี่ยอ๋อถังนี้คือไม่ตายแต่กล่องนั้นตาย เพื่อ เฮ้ย มีลูกซองตัวหนึ่งจัดการได้เพื่อน มา โอเค เฮ้ยเกมจบแล้วนะ เฮ้ยยิงได้ต่อเหรอเฮ้ย111 kill เว้ย เฮ้ย อ๋อ รอประธานปิดเกมนะครับซึ่ง ก็นั่นแหละตามนั้นนะครับเกมจะจบไม่ได้นะครับถ้ายังไม่มีประธานอย่างผมไปปิดเกมนะครับผม ก็ตามนั้นนะครับ โมอะไรโมอะไร
Headshot.
เอเนเตอร์หน่อยมาเอเนเตอร์หน่อยมา
Chain headshot.
นี่ต้องหนีมาเล่นเฮดเตอร์นะเนี่ย ถ้าไปเล่นแบบห้องธรรมดาแล้ว เจอแบบ อัดตัวนะ โอ้โหคือแบบกูร้องอ่ะ <laughs> เพราะผมเพิ่งสังเกตว่าผมซื้อละครมาผิดตัวครับคนดูคือตัวละครตัวนี้มันเลือด100 เดียวนะตอนแรกผมนึกว่าผมซื้อตัวละครเลือด110มา จบเลยฮะซื้อผิดตัวเนี่ยครับผม แต่ไม่เป็นไรหรอก
Headshot.
หนึ่งก้มก่อนก้มก่อน อาร์คผมถึงแม้มันจะไม่โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้านะครับแต่ว่าผมก็พยายามได้ดีที่สุดนะครับผม โอ้โหโดนหัวให้กูหน่อยไม่ได้หรอวะ
Chain headshot.
โอ้โห นี่ใส่กระสุนเร็วผมใส่กระสุนเร็วอยู่แล้วเข้ามา เข้ามาครับ เฮ้ยทำไรอ่ะ เฮ้ยนี่ใส่กระสุนเร็วใส่กระสุนเร็ว นี่เอาไปนี่ห้องเอเนเตอร์ยิงหัวโบบะโบบะถ้าเป็นห้องธรรมดาเลย <laughs> โดนอัดตัวตายไปแล้ว เฮ้ยเกมจบก่อนไม่งั้นนี่โอ้โหอาจจะได้นะครับ
Red team win.
โอ้โหมาที่หลังแต่ขึ้นที่หนึ่ง ไปเราไปหาดาบระเบิดเลยดีกว่า มาดาบระเบิดห้องนี้เป็นไงวะเนี่ย เดี๋ยวจะลองเล่นดูนะครับ ตัวละครเลือดร้อยมีสับไวหัวกระสุนทองแต่ไม่ได้ใส่หน้ากากเนาะใส่เบเล่โดนปืนอะไรก็ได้นัดเดียวอะ แตกนะครับแต่ปืนพกยิงหัวไม่รู้นัดหนึ่งแตกวะนะบางทีมันก็มีเด้งนะครับ บางทีปืนธรรมดาอย่างเงี้ยอย่างปืนกลเนี่ยนะครับปืนที่ผมถือเนี่ย มีเด้งก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มี แต่ท้ายดีตามเพื่อนดีกว่า ไปกูตามเพื่อนละ ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยกูแตกแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง อุ้ยอุ้ยเฮียลูกซอง มาไหมล่ะเพื่อน หน้าเด้งป่ะใครยิงหน้าเด้งวะโอ้โหดูเลือดไปแล้ว
Headshot.
Headshot อะ you know เอ้า
Bomb has been planted.
เพื่อนแม่งก็อยู่สักไกลแล้ว
Triple kill.
เชี่ยตกใจจริงอันนี้ ผมนึกว่าเขาไม่ได้อยู่แถวนี้ ดีเขาเล่นที่เล่นพีกระสุนนะ
All right, let's move out.
ตกใจจริงเย็ดเค ยิงอย่างนี้แสดงว่ามีตัดตัวหนึ่งนะครับ โอ้โหไปแล้วมึง อยากเล่นก็เติมเอา ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ไม่ต้องช่วยละ เอเอเอในเอตัวนึง เฮ้ยซอมบี้อ่ะเกินไป เกินไปอ่ะเป้าวางเอดีกว่าคนดู วางเอาชัยชนะครับ มาแล้วมั้งน่ะ
Bomb has been planted.
โอ้โหไปแล้วมึงซอมบี้แดกไปแล้วอีกหนึ่ง นี่คือความน่ากลัวของปืนซองซอมบี้นะครับ ขาแตกขาแตกเรียบร้อยขาแตก ยิงเช็คไปก่อนเผื่อเขามานั่นมาหลังเอ <laughs> เราก็ยิงเช็คไปก่อนไงเผื่อแบบว่าข้าง หน้าเราอ่ะมัน
Red team win.
ถ้าเขามาข้างหน้าเราอ่ะเขาต้องมาสักจุดนะฮะแต่ถ้ามาข้างหลังก็โดนเพื่อนเรา สุดยอดป่ะ ราวกับว่าเป็น pro player แต่จริงๆแล้วเป็น chicken player นะฮะ
Headshot.
โอ้ยเชี่ยฟุกเลยสัตว์ <laughs> เมื่อกี้เห็นแสงแวบๆไงผมก็เลยยิงสวนแม่งเลยนะครับเมื่อกี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวเราก็บางหัวแล้วก็บาง ตัวกูยังกระดาษอะ ไปไหนดีวะคนดู เอาละเรียบร้อยแล้วมึง มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับว่าข้างหน้าจะมา เฮ้ย เซอร์ไพรส์ <laughs> กูว่าตกใจอ่ะกูว่าตกใจ <laughs> กูว่าตกใจอ่ะอะช็อตเมื่อกี้อ่ะ จริงผมมั่นใจอ่ะตกใจอ่ะดุ้งอ่ะ เซอร์ไพรส์ motherfucker เฮ้ย ปาระเบิดอะไรของกูนี่ UL UL เมื่อกี้ UL อย่ามีส่วนร่วมครับอย่ามีส่วนร่วมครับ เอ้ยลากเป้ายิงเลยอุ้ยโอ้โห เกือบตายเมื่อกี้คลิกซ้ายค้างเลยนะ ดูดิ คลิกซ้ายค้างปุ๊บปืนแม่งสายเลยนะครับไม่ได้คุมเมาส์ไม่ได้คุมอะไรแม้แต่นิดเดียว คือเกือบตายกูว่า อุ้ยโอ้โหโอ้ โห อันนี้พี่กาโหดเกิน ไปแล้วหลังเอเรียบร้อยเอเอาแล้ว เฮ้ย ตายปะ
Double kill.
โอ้โหเรียบร้อย
Helmet protection.
แตกพอดีเนี่ย ผมก็เพิ่งสังเกตชื่อพี่ก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึง69กัดดอยังซิง แค่ชื่อใช่ไหมพี่ <laughs> เซลนะเซลเซลเซล ชอบชื่อเฉยๆไม่ใช่หรอก อุ้ย กูแตกได้เลยนะเมื่อกี้ โอ้ปั๊มเลือด นี่ผมกลัวทีเดียว7ว่ะมันโดนหัวกูแน่เลยเนี่ย
Has been planted.
ไปแล้วฝั่งนู้นเอาไป3วินแล้ว โดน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 นังอึดเลยแต่ไม่ headshot ถ้า headshot ได้สักหน่อยนะมึงมันเจี๊ยบเลยอะดอกเนี้ย โอ้โห สวย เพื่อนคนเอา เฮ้ยโอ้โห พี่เบเล่แดงกู โอเค โดนอาร์เข้าไปครับ headshot เฮ้ยแต่เพื่อนเราน่าจะไหวอยู่อ่ะ <laughs> เฮ้ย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  โอ้โหไม่เจ็บเลยเหรอ เอ้า เหียแล้ว
Has been planted.
เหียแล้วก็ดูเหียแล้ว <laughs> โอ้สู้ไม่ได้หรอก โอ้โหอากันบา กูอาร์เอ3 ธรรมดา
Red win.
บ้าเหรอ ตัวกูธรรมดาบ้าเหรอสู้ไม่ได้ นี่สู้ไม่ได้อย่างนี้ต้องยอม ก็โอเคตามนี้นะครับกับการเล่น ID ยุคเก่านะครับ ID AC2 เลยนะเนี่ยนะครับ ถ้ายุค AC2 ยังอยู่เนาะผมว่าพี่แกน่าจะแบบน่าจะเฉิดฉายแน่นอนนะครับจะได้เฉิดฉายแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นยุคนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น ID rare เลยก็ว่าได้นะเป็น ID rare เลยนะครับ แต่อีกนิดเดียวเนี่ยนะครับอีกประมาณเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเลื่อนเป็นยศดอกอยู่แล้วนะครับผมเขาจะเลื่อนเป็นยศดอกอยู่แล้วก็ เขาก็จะประมาณว่า เขาก็จะ กลายเป็นยศดอกที่มีเบเล่เหมือนคนทั่วไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้เขาเป็นยศเพชรที่มีเบเล่ที่ไม่เหมือนคนทั่วไปนะครับผม มีแค่นี้แหละนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆผมแล้วเจอกันใหม่จ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm